สวัสดีค่ะ ภู พิค เมืองหละปูนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ ในวันนี้ค่ะเรามีสูตรที่จะช่วยให้ผิวกระจ่างใสลดสิวแล้วก็ริ้วรอยง่ายๆนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะคะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ภู พิค เมืองหละปูนนะคะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เรามาเตรียมในส่วนของมะเขือเทศกันค่ะ เรามาสไลด์มะเขือเทศเป็นแว่นๆแบบนี้ก่อนนะคะ วิธีทำก็แสนง่ายนะคะ มะเขือเทศที่เราเตรียมไว้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำน้ำผึ้งนะคะใส่ลงไปค่ะ ทาลงไปมะเขือเทศที่เราหั่นเป็นแว่นๆนะคะ น้ำผึ้งนะคะเป็นมอยเจอไรเซอร์ชั้นเยี่ยมจากธรรมชาติเลยนะคะ จะช่วยลดการอักเสบของผิว ช่วยเรื่องสิว ฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ริ้วรอยนะคะ วิธีใช้นะคะ นำมะเขือเทศสไลด์มาถูให้ทั่วใบหน้าค่ะ ถูสักสิบนาทีแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ เป็นไงคะ ทำได้ง่ายๆค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องภูพิกละอาลำพูนนะเจ้า